สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องที่มีชื่อว่า
เบลล่าBarbie เชคเชื่อ
Channel วันนี้นี่อะไร วันนี้จะพาน้องเบลล่ากับบาร์บี้ทำ bubble ยักษ์กันนะครับทำไหมลูกโป่งยักษ์อันนี้เล็กไปใช่ไหม
เอาญี่ปุ่นยัด
เนาะเอามา
เดี๋ยวขอเอา
วันนี้ก็เตรียมของก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอทำก่อน
ทำก่อนเราได้เลยนี่จะมีนี่คืออะไร นี่คืออะไร ถังเหรอเขาเรียกว่าอะไรถังเหรออ่างสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไร บูสีฟ้าโอเคอันนี้สองต่อไปก็คือ
ขอเอาดอยขออันนี้กับอันนี้มากัน
โอเคขออันนี้แล้วกันนะอันนี้เป็นกระลูกโป่งนะครับแบบสั้นๆนะโอเค ต่อไปก็จะมีเชือกอันนี้เชือกสีอะไรเนี่ย
ชื่อสีแดงกับสีขาว
สีแดงกับสีขาวโอเค ต่อไปอันนี้คืออะไรเนาะ
แก้ว
แก้วตวง
แก้วตัว
จะมีเลขบอกด้วยต่อไปนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือแป้งข้าวโพด
แก้ข้าวโพด
ใช่ อันนี้คืออะไรคะ น้ำยาล้างจาน
แก้ว
สีอะไรนี่สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไง
กับสีขาว
สีเขียวว่าไงภาษาอังกฤษ กินโอเค และนี่
ไฟ
อันนี้คืออะไรเนาะ อันนี้คืออะไรคะน้องบาร์บี้
บาร์บี้
คืออะไรอันนี้คือกินสลีน แล้วก็มีกรรไกรด้วยนี่กรรไกรของมีคมนะคะนี้แล้วก็มีน้ำด้วยน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า ขอเอาจุกเลย
จุ่มหน่อยอ่ะจุ่มทำไมอ่ะ
ก็อยากเอาจุก
<laughs> โอเคจุ่ม
เอาจุกนะ
มาพร้อมยัง พร้อมนะ โอเคตอนแรกเดี๋ยวจะให้น้องใครถือดี ใครถือ ถือนะโอเคเดี๋ยวจะใส่แป้งกันก่อนเนาะ ใส่แป้งก่อนเลยขั้นแรกนะครับ1ช้อนช้อนเต็มๆเลยนะโอเคแกะแป้งก่อนใส่แป้งกัน โอ้ที่มีควันด้วยอ่ะโอ้มีควันด้วยอ่ะ โอ้มีควันด้วย มีควันด้วยดูดิครับพี่ ใส่ก่อนให้เต็มเลย ใส่เสร็จแล้วก็เท
เท
เลย
เทน้ำเทใส่เนี่ย
เทใส่นี่เลย เทเลย โอเค
เย้
ต่อไปใส่น้ำ12แก้ว
คือ
มาน้ำใส่2แก้ว
ยังมี
ถือไหวไหมถือไหวไหมเดี๋ยวพี่ใส่ให้
โอเค
เดี๋ยว ถือนี่ไว้ถือนี่ไว้
เดียว
เดี๋ยวน้องบาร์บี้มาช่วยกันเทน้ำดีกว่ามาเร็วมา ถือไว้ถือไว้น้องบาร์บี้
ขอเอา
ถือไหวเหรอ
ถือสองเกิน
สองคนน้องเบลล่าถือนี่รอพี่ไว้เดี๋ยวพี่จะเทใส่
โอเค
มาโอเคถือรอตรงนี้ เทใส่ โอเค เทใส่
มาม่า
เทใส่เลย โอเคน้องบาร์บี้ช่วยเทหน่อยเร็วหนักมากเลยลองมาลองมาลองมานี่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  โอเคถือไว้ถือไว้ เทใส่2แก้วแล้วต่อไปเทอีกเทอีก เทอีก เอ้ยโห เอ้ยโห3แก้วเทอีก4แก้วเทไป5แก้ว6แก้ว เทอีก7แก้ว ต่อไปเราก็จะใส่ นี่เลยอันนี้เรียกว่ากินซลีนเราจะใส่ช้อนนี้ก่อน
ขอเอาหน่อย
ใส่ช้อนนะมาใส่ก่อนเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพี่ใส่ให้ ถือไว้ นี่ ใส่หมดขวดเลย เทเลยเทเลยเทเลย เท ต่อไปก็จะใส่
ใส่อะไร
นี่เลยอันนี้
ใส่อันนี้อ่ะ
ใส่อันนี้ก่อนดีกว่าไหม
โอเค
แต่ว่าต้องคนก่อนต้องคนก่อนไหนไหนมาช่วยพี่คนหน่อย
เดี๋ยวขอเอาขุดเส้นในความคนหน่อย
เอาช่วยคนหน่อยช่วยคนหน่อยคนหน่อยช่วยคนหน่อย
แต่นี้มันเละเทะแล้ว
เดินเขาแล้วเหรอ
คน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  คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย โอเค
ต่อไปใส่นี่เลย น้ำยาล้างจาน
ดูอยากใส่ก่อน
ใส่เหรอถือไหวไหมพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกระเด็นนี่
หนูอยากใส่
น้ำยาล้างจานใส่ไหวไหมใส่ไหวไหม
อ่ะ หนูด้วย ค่ะ
ทั้งสองคนมาช่วยถือมาหนักมากเร็วช่วยถือหน่อย ถือหน่อยถือเลยไปเทเลย พอยังพอยังพอยัง พอยัง
โอ้ย
พอแล้วเหรอ เราก็คน ไหนคนซิคนซิ
โอ้ย
ระหว่างคนนะครับเราก็ใส่นี่เลยทุกคน
สีทองด้วยอ่ะ
ผงฟูครับ นี่ผงฟู
เป็น สีส้มดี
ใส่ไปเลย
ทำไมมันเป็นสีส้ม
เพราะว่าน้ำอุ้ยเลอะแล้วเบาๆเพราะว่าน้ำจางไง ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
เป็นฟองเลย
เป็นฟองไหม โอเค แค่นี้นะครับทุกคนนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ1ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นฟองอากาศเอ้ยจะเป็น ฟองลูกโป่งไหมนะครับ มาดูกัน1ชั่วโมงนะโอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราจะมาดูกันนะฮะว่าฟอง bubble ของเราเนี่ยจะได้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องบาร์บี้กับน้องเบลล่าทดลองกันนะฮะ ไปอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ นี่เห็นไหม ดูดู เป่า เป่าเบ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 า เอาไปเอาไปตอนนี้นะครับเราก็ได้แล้วทุกคนฟองสบู่อยู่นะยักษ์นะฮะ ตอนนี้นะครับกระมังเราเล็กไปหน่อยนะฮะก็เลยมันต้องชนกันนิดนึงนะฮะจะมาดูกันว่าจะได้ฟองไหม
พี่ก็อยากกินอยาก
เอาทีละคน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  นี่อุ้ย นี่มาแล้ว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 
ทำไมไม่ยืนขึ้นน่ะทำไมอะ
ยืนขึ้นเลยเห็นไหมเห็นต้องยืนขึ้นด้วย
ใช่หนูด้วย
อ่ะอันนี้ด้วยดูอันนี้ดีกว่านี้ดีกว่านี้เล็กกว่า
แต่หนูอยากเอานี้
อันนู้นมันไม่ได้อะ
เอ้ยทำไม่ได้
ต้องไขว้ต้องไขว้ต้องไขว้อย่างนี้ครับ
อ่ะ
ต้องทำอย่างนี้ นี่มาแล้ว
เอ๊ะ
ทีละคนทีละคนทีละคน ขึ้นมา เอ้ยยืนขึ้นด้วย ปล่อย ไปปล่อยไป ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไปโอ้ย โอ้ย ตอนนี้นะครับเกิดปัญหานะกระมังเล็กเกินไป นะครับไม่พอเดี๋ยวเราจะเอามาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับผม มา แล้วนี่มาแล้วโอ้โห โอ้ สวยมากนี่ทุกคนครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผมนะถือว่าผ่านนะครับผมน้องบาร์บี้กับน้องเบลล่าสามารถทำฟองได้ด้วยนะครับแต่วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดีเลยเนาะลมแรงมากแล้วฝนตกอยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ฟองที่แบบอันใหญ่แต่เมื่อกี้ก็ได้แล้ว
เจ๊โตเลยอ่ะ
จริงเหรอไหนดูใหม่สิ ไปสิ อู้แตก <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับพาให้น้องบาร์บี้กับเบลล่าเล่นก่อนดีกว่านะครับถ้าใครจะทำตามก็ทำได้เลยนะทำไม่ยากแล้วก็เล่นได้ง่ายๆด้วยแต่ว่าต้องดูฟ้านิดนึงนะฝนตกทำไม่ได้เพราะว่าลมแรงมากอุ้ย โอเคทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับช่องของที่มีชื่อว่า ช่องของที่มีชื่อว่า
เวลาแบบนี้แค่เชิญอ่ะ
Bella Barbie Kids Channel
แต่นั่นน่ะอยู่จะเสียงเยอะ
ฮะ
อะไรอยู่จะเสียง
ฮะ
อะไรอยู่จะเสียง
เสียงเยอะคืออะไรอ่ะ ไปทุกคนเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว อุ้ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย น้องไม่บ๊ายบายแล้วน้องเล่นอยู่ <laughs> บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย